<coughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Wizard Ball วันนี้มาเปิดแพ็คครับ แพ็คของฟรีนะ จากกิจกรรม TOTS FIFA Mobile เออ มา วันนี้น่าจะประมาณเท่าไหร่วะสามแพ็คสี่แพ็คประมาณนั้น อืมสามแพ็คต่ำๆ อ่าฮะ อ่ะ เริ่มจากอันแรก Team of the Season อันนี้ไม่มีอะไรเคลียร์หมดแล้ว รางวัลชุมชนครับ ผม รางวัลชุมชน นี่ อันนี้ครับ นี่ แปดสิบเก้า บวกนะ อาเดยามี่ จอห์นแม็กกิน เออ อยากได้ กดไปเลยครับ ไปแล้ว ปึ๊บ มาครับ Team of the Season ขออนุญาตเปิดเสียงครับ แคเมรูน กลางตัวรับ นาโปลี โอ้โห ตัวนี้ น่าจะล้านกว่าๆแซมโบ อากูซ่านะ อุ้ย ไม่ถึงล้านได้หกแสน โอ้โห stat เยอะอยู่นะ แต่หกแสนเนี่ย อืม ต่อไปก็ ไปที่อันนี้เลย นักเตะสำรองนะคนดู อืม นี่นักเตะสำรอง มา นักเตะสำรองครับ มา เปิดของฟรีที่ดองไว้นะ อันนี้คือดองไว้ อ่า อันนี้ก็คือไปเลื่อนถึงนู้นแหละ เปิดได้สามทีครับ มา เปิดเลย ลุ้น T O T Y เอ้ย T O T S ขออภัยครับ ลุ้น T O T S Team of the Season นะ ดวงต้องมาแล้ว เมื่อกี้มีแสงมาหนึ่ง แสงมาสองแล้ว เออ สองมาสองแล้ว สามทีไปเลย สามทีไปเลย สามไปเลยครับผม สามแล้ว ฟืบมา Team of the Season ครับ อังกฤษ แบ็กซ้าย โอ้ มิเชลวะเนี่ย โอ้ เรียบร้อย มิเชลตัวที่สาม โอ้โห ซ้ำ มิเชลผมมา ได้มาสองตัวแล้วนะ โอ้ โรดรี ได้เหรียญห้าหมื่น ได้โรดรีของแมนซิตี้ครับ แล้วก็ไทลิกมิเชลครับ แล้วก็อันนี้รับรางวัลยังไงอ่ะ อ๋อ มันคือถ้าตันแล้วมันได้ใช่ปะหรือยังไงอ่ะ ไม่ผมกดรับรางวัลไม่ได้ หรือว่ามันยังไง มันน่าจะแบบการันตีป่ะอันเนี้ย เออ ไม่แน่ใจ มา อันนี้ครับ ตัวที่สามครับ เมื่อกี้ เทริกมิเชลนะ เออ แบ็กซ้ายครับ อ่า มีแสงหนึ่งเลยครับ แสงมุมซ้ายนะ สอง คราวนี้เอาห้า เอาห้า มา ขอให้ได้ตัวดีๆเถอะ แม่ง อยากได้ตัวดีๆไปแบบ ไปแบบแอคหน่อยอะ แอคหน่อย แล้วแบบมาเล่นอะไรเงี้ย เออ สามแล้ว อ่ะ สาม สี่ ห้า ไปครับ ห้าที ชืบ Team of the Season อังกฤษ แบ็กซ้าย โอ้โห แม่งขยันออกโคตรตัวนี้ ตัวที่สี่ ใครอยากได้สนใจติดต่อมานะ โห มันขยันออกอะไรขนาดนั้นน่ะ ออกเก่งมาก บ้าบอไปแล้ว โอ้โห เหลือเหลือตัวเดียวอ่ะ โอ้โห แป๊บนึงนะฮะ เหลือในภารกิจหนึ่งตัวครับ ที่จะเปิดได้ครับผม โอ้โห โคตรเจ๋งฮะบอกเลย เฮ้ย ไม่ถึงล้านสักตัวเลย ไปเลยครับ ไม่รอแล้วคราวนี้ ไปเลย ชึบ Team of the Season ครับ อังกฤษ แบ็คขวาครับคราวนี้ โอ้ซาแธมตัน ลิฟ ลาเมนโต โอ้โห มีแล้วอีกเช่นเคยฮะ ก็ปรากฏว่าได้ตัวใหม่แค่ตัวเดียวครับผม นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผม